สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับโค้ชแบงค์ชีระนักวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ในช่องโค้ชแบงค์ช่วง superfood รักษาโรคแล้ววันนี้เรากำลังคุยกันถึง 20 อาหารที่ควรจะซื้อเก็บไว้ในบ้านของคุณ ทุกๆบ้าน เพราะว่ามันเป็นอาหารที่บำรุงเซลล์ของเรา เก็บไว้ได้นาน ราคาไม่แพงและที่สำคัญอร่อย รวมถึงต่อต้านไข้หวัดโควิด -19 ด้วย อาหารที่ขาดไม่ได้อย่างที่ 1ข้าวสารแต่ขอให้เป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะซื้อข้าวเก็บไว้ทั้งที ก็จะต้องมีวิตามินเกลือแร่เต็มๆเนอะเรื่องอะไรจะไปเอาเป็นขัดสีออกไปนะครับทำให้มันคุ้มค่าที่สุดคุ้มพื้นที่แล้วก็เงินทองที่เราเสียไปข้าวสารที่แนะนำให้เก็บก็คือข้าวกล้องหอมมะลิข้าวแดงข้าวเหนียวกล้องข้าวเหนียวดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวลืมผัวข้าวหอมนิลข้าวทุ่งกุลาข้าวสังหยดพัทลุงข้าวกอขอ71ข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวเหลืองปะทิวข้าวเสาไห้ข้าวมันปูประเทศไทยอุดมสมบูรณ์นะครับมีข้าวหลายพันหลายสีหลายชนิดให้ท่านผู้ชมเลือกรับประทานได้อย่าลืมคนไทยเราขาดอะไรได้แต่ขาดข้าวไม่ได้ใช่ไหมครับโค้ชแบงค์มา confirm ว่าเราทุกคนทุกบ้านควรที่จะมีข้าวเก็บไว้บ้างเป็นอะไรที่ให้พลังงานสูง แล้วสารอาหารที่เรามักจะขาดก็คือวิตามิน B รวมโดยเฉพาะคนที่ใช้สมองเยอะเราต้องรับเข้าทุกวันนะครับวิตามิน B รวมไม่สามารถสะสมเก็บไว้ได้ แล้วก็กินเป็นอาหารเสริมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบอกวิธีเก็บนิดนึงเขาบอกว่าจะเก็บไม่ได้นานเท่าข้าวขาวแต่มันก็มีวิธีเก็บเลือกซื้อแบบสูญญากาศอันนี้ดีที่สุดนะครับอย่างที่1 2เนี่ยซื้อมาแล้วไม่เป็นสูญญากาศใช่ไหมโค้ชแบงค์คะหนูไม่ได้ซื้อแบบสูญญากาศมาทำยังไงดีก็ควรที่จะเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับมอดก็จะไม่ขึ้นเราก็จะเก็บได้นานไม่บูดไม่หืนแต่ถ้าเกิดตู้เย็นไม่มีเต็มแล้วจะทำยังไงวิธีที่3นะครับให้โรยพริกแห้งลงไปหน่อยไม่ใช่พริกสดนะครับแล้วก็อย่าเอาไปคั่วเองเพราะว่ามันจะไม่แห้งสนิทเป็นพริกแห้งที่เราซื้อมาจากตลาดจากซูเปอร์อย่างเงี้ยมันจะแห้งสนิทแล้วเอามาโรยไว้ในถุงข้าวถังข้าวเราหรือว่าจะใส่เป็นพริกป่นก็ได้เวลาจะใช้ก็ล้างพริกออกจะได้ไม่เผ็ดเวลาหุง อาหารที่ขาดไม่ได้อย่างที่2ก็คือน้ำสะอาดเราไม่สามารถขาดน้ำได้เกิน3วันนะครับใช้ทำอาหารใช้ชำระล้างร่างกายช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งด้วยคนเริ่มน้ำไหลกระท่อนกระแท่นแล้วนะจากก๊อกเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมีน้ำบาดาลใช้สูบขึ้นมาก็ดีแต่ควรที่จะมีระบบในการกรองด้วยเพราะว่าน้ำบาดาลจะมีสารเคมีจากยาฆ่าแมลงที่คนอื่นเขาใช้ฉีดพ่นมันซึมลงไปสามารถก่อโรคอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์ได้ส่วนโค้ชแบงค์เราไม่ได้มีเครื่องสูบน้ำบาดาลขึ้นมานะก็จะต้องสูบขึ้นไปเก็บไว้ในแท้งข้างบนบ้านแล้วก็ซื้อขวดซื้อน้ำเป็นขวดเอามาตุนไว้ในยามจำเป็นถามว่าโค้ชแบงค์คะน้ำอะไรดีที่สุดเครื่องกรองน้ำอะไรดีที่สุดเดี๋ยวนี้เขาให้กินน้ำด่างกินน้ำอัลคาไลน์กินน้ำไฮโดรเจนกันอันนี้เป็นคำถามที่เจอเข้ามาเยอะนะครับก็เลยไปค้นดู เรื่องน้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ตายตัวขอบอกเลย เพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละจังหวัดแล้วแต่ละฤดูน้ำเอามาตรวจเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเคยเจอที่เขาเขียนตีพิมพ์ในวารสารว่าน้ำที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นะครับ ก็คือ Spring Water น้ำแร่ธรรมชาติที่ขุดขึ้นมาจากใต้ดินลึกๆ และมีแร่ธาตุความด่างที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นความด่างจากธรรมชาติ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าโค้ชแบงค์เลือกซื้อน้ำยี่ห้อไหน ตุนเก็บเอาไว้เนี่ยก็จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถ add ไลน์เข้าไปสั่งแล้วก็จะ Delivery มาส่งถึงบ้านเลย หรือว่า inbox เข้ามาถามในเฟซก็ได้ครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ความรู้ในคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันส่งต่อสิ่งที่ดีๆ ให้กับคนอื่นเป็นกำลังใจให้โค้ชแบงค์นะครับ อาหารที่ควรจะมีติดบ้านไว้อย่างที่ 3 ก็คือถั่วสีต่างๆ เป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงมาก มีไฟเบอร์และที่สำคัญ มักจะมีคนไม่รู้ว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษที่ไปเลี้ยงแบคทีเรียอัศวินในลำไส้ของเราทำให้เราภูมิคุ้มกันแข็งแรง ถั่วที่โค้ชแบงค์แนะนำก็คือถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วลูกไก่ ถั่วแระไทย ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วเลนทิล ถั่วที่สามารถปลูกได้เองในเมืองไทยนะครับ จะดี ถ้าเกิดจะกินถั่วเหลืองเนี่ย เมืองไทยจะปลูกไม่ค่อยได้นะครับ มันจะนำเข้าเข้ามาเยอะ ก็เลือกถั่วเหลืองแบบไม่ GMO จะดีที่สุด ไม่ตัดแต่งพันธุกรรม โค้ชแบงค์ครับ แล้วโปรตีนจากถั่วเนี่ยมันดียังไง มันมีกรดอะมิโนครบถ้วนตามที่ร่างกายเราจำเป็นเหรอครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก อยากจะให้ดูดีๆ แล้วก็ไปดูสัดส่วนของกรดอะมิโนในพืชตระกูลถั่วเลยนะครับ ว่ามันมีครบจริงๆ
ไม่ใช่แค่
มันมีครบอย่างเดียว แต่มันอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับมนุษย์เราด้วย ไม่มีมากเกินไปในบางอย่างที่ไม่ควรมี แล้วก็ไม่มีน้อยเกินไป คนที่กินถั่วพวกนี้ไตคุณก็จะไม่ทำงานหนัก คนที่กินโปรตีนจากพืช ไตคุณก็จะไม่ทำงานหนักเหมือนกับโปรตีนจากสัตว์นะ ดูคำอธิบายเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ไว้ท้ายคลิปด้วย คนที่เป็นโรคไตอยู่ควรที่จะไปดูเลยนะ ถั่วสีต่างๆ เป็นอาหารที่ควรจะเก็บตุนไว้เวลาฉุกเฉินมากๆ เวลาที่หิว เพราะว่าเอามาทำเป็นอาหารทั้งคาว แล้วก็หวานได้ ยังจะเอามาเพาะให้งอกแล้วค่อยรับประทานได้อีกด้วย โดยที่ไม่ต้องต้มไม่เสียพลังงาน แค่แช่น้ำข้างคืนไว้กรองออก ปิดผ้าเอาไว้เหมือนกับว่ามันอยู่ใต้ดิน ล้างน้ำเช้าเย็น 20-40 ชั่วโมงก็งอกแล้วสามารถเพิ่มปริมาณอาหารทำให้อิ่มเลี้ยงคนได้มากขึ้น แถมยังเป็นการเพิ่มสารอาหารด้วย ถั่วที่งอกใหม่แล้วจะมีชีวิตใช่ไหมครับ มันก็จะมีเอนไซม์ คนที่มีปัญหาท้องไส้ไม่ค่อยย่อย กินเอนไซม์จากอาหารที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเนี้ย ผักผลไม้สดแล้วก็ถั่วงอกจะมีเอนไซม์ตามธรรมชาติอยู่โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะผลิตเอนไซม์ได้น้อยกว่าคนหนุ่มคนสาวใช่ไหมครับ ขอ confirm ว่าถั่วสีต่างๆ เหมาะกับคนที่เป็นโรคร้ายแรงมาก เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นหัวใจเป็นอัมพาตเป็นโรคตับโรคไต ถามว่าโค้ชแบงค์คะมันมีฮอร์โมนเพศหญิงนะมันไปกระตุ้นมะเร็งหรือเปล่าคุณหมอบอกไม่ให้กินนะคะอันนี้โค้ชแบงค์อยากจะมาให้ไปดูงานวิจัยใหม่ๆเลยนะครับว่ามนุษย์ที่กินถั่วเหลืองเนี่ยถั่วสีต่างๆระยะยาวในคนที่เป็นมะเร็งแล้วจริงๆเลยนะพบว่ากลุ่มที่กินถั่วเหลืองอายุยืนกว่ากลุ่มที่ไม่กินถั่วเหลืองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ คนที่เป็นมะเร็งแล้วด้วยนะครับเขาทำงานวิจัยนี้แล้วก็7ประเทศที่มีคนอายุยืนมากที่สุดเนี่ยพวกเขากินถั่วกันทุกมื้อ อายุเกิน100เขาเรียกว่ากลุ่ม Blue Zone ดังนั้นโค้ชแบงค์ confirm นะครับกินถั่วไปเลยคนที่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆกินได้ confirm จากงานวิจัยสมัยใหม่วิธีเก็บก็เหมือนข้าวซื้อแบบที่เป็นแพ็คสุญญากาศดีที่สุดถ้าไม่ได้ก็คือใส่ตู้เย็นเอาไว้หรือว่าถ้าไม่มีพื้นที่ในตู้เย็นก็โรยพริกแห้งจะให้จบในคลิปเดียวเดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยนะครับอาหารที่ควรซื้อติดบ้านไว้อย่างที่4ก็คือถั่วเปลือกแข็งภาษาอังกฤษเรียกว่าถั่ว nuts ถั่วลิสงอัลมอนด์พิสตาชิโอถั่วแมคคาเดเมีย วอลนัทถั่วพีแคนเป็นอาหารที่ไขมันสูงแนะนำให้เก็บถั่วลิสงดิบเอาไว้นะครับเพื่อที่จะปลูกมันจะช่วยบำรุงดินด้วยแล้วในตัวถั่วก็มีสาร resveratrol ช่วยให้อายุยืนเปลือกแดงๆของถั่วเนี่ยนะครับจะมีสารตัวนี้ resveratrol เหมือนกับในเปลือกขององุ่นด้วยมันจะให้พลังงานเยอะเป็นสารอาหารมีวิตามินเกลือแร่ไขมันดีครบอ้าวแล้วถั่วลิสงไม่มีอัลฟาท็อกซินเหรอคะ เป็นคำถามที่เข้ามาเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชม ไม่ยอมเก็บดีๆไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ก็มีเชื้อราทั้งสิ้นบลูเบอร์รี่พริกป่นงาดำงาขาวข้าวหอมมะลิก็สามารถมีเชื้อราได้ถ้าเกิดไม่ดูดีๆถั่วลิสงราคาไม่แพงมีสารอาหารเยอะเหมาะกับเป็นอาหารช่วงที่ข้าวยากหมากแพงเราควรที่จะต้องเลือกดูดีๆนะแล้วก็เก็บดีๆด้วยเก็บให้พ้นแสงแดดนะครับไขมันสูงมันสามารถขึ้นหืนได้ถั่วนัทส์พวกนี้อาหารที่ควรมีเก็บไว้อย่างที่5ก็คือเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆที่เราสามารถรับประทานได้เลยอย่างเช่นเมล็ดทานตะวันงาดำงาขาวเมล็ดแตงโมเม็ดฟักทองงาม้อนสิ่งที่โค้ชแบงค์อยากจะให้เรากินกันมากที่สุดเลยก็คือเมล็ดเฟล็กซ์เพราะว่ามีงานวิจัยชัดเจนในการต้านมะเร็งเนื้อร้ายในอวัยวะสืบพันธุ์เต้านมรังไข่มดลูกอัณฑะต่อมลูกหมากใครเป็นอยู่ยังไม่ได้กินรีบไปซื้อมากินเลยนะครับเมล็ดเฟล็กตุนเอาไว้เลยนะแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักหลายๆอย่างที่สามารถปลูกได้ก็ควรที่จะซื้อมาเก็บไว้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดท่านผู้ชมมีแปลงผักหลังบ้านนะเมืองไทยโชคดีอุดมสมบูรณ์เอาเมล็ดพันธุ์อะไรไปฝังดินรดน้ำหน่อยมันก็ขึ้นแล้วผลิดอกออกผลให้เราได้รับประทานกันถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าคนไทยโชคดีอะไรอีกในช่วงวิกฤตเนี่ย5ข้อโชคดีของคนไทยจะใส่ไว้ท้ายคลิปถ้าไม่รู้ว่าจะซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรดีจากที่ไหนดีที่จะส่งถึงบ้านเลยโค้ชแบงค์จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถไปกดไม่ต้องออกมาข้างนอกเสี่ยงการติดเชื้ออาหารที่ควรจะซื้อเก็บไว้อย่างที่ 6 ผลไม้สดที่สามารถเก็บได้ตู้เย็นได้นานๆที่โค้ชแบงค์แนะนำก็คือกล้วยมะนาวมะขามป้อมเบอร์รี่รวมกีวีแล้วก็ฟักข้าวที่แนะนำพวกนี้เพราะว่ามันจะมีสรรพคุณที่ไม่เหมือนกันในแต่ละตัวมีฤทธิ์เป็นเอกลักษณ์ของเขา สามารถเก็บในตู้เย็นได้นานในช่องแข็งหรือว่าในช่องธรรมดานะครับ อย่างเช่นกล้วยและมะนาวเนี่ยท่านผู้ชมล้างให้ดี ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เอาไว้ กล้วยเลือกที่เป็นหำๆหน่อยอย่าสุกมาก ห่อเป็นลูกๆเดี่ยวๆเอาไว้ สามารถเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนครับ ถ้าได้ความรู้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งความรู้สิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์นะครับ อาหารที่ควรซื้อเก็บตุนอย่างที่ 7 ก็คือผลไม้อบแห้ง ผลไม้ตากแห้ง freeze dry หรือว่าผลไม้แช่อิ่ม อย่างเช่นที่แนะนำนะก็คือกล้วยตาก กล้วยอบน้ำผึ้งสับปะรดตาก มะขามป้อมแช่อิ่ม ลูกพรุน ลูกเกดเก๋ากี้ ลูกหยี มะม่วงกวน เก็บเอาไว้ได้ เอาไว้ทาน เลือกที่เขาทำสะอาดสะอาด สามารถเอาไว้เป็น snack กินระหว่างวันกินเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะหวาน ก็กินนิดๆหน่อยๆเพราะให้พลังงาน อาหารที่ควรตุนอย่างที่ 8 ก็คือผักใบเขียว อันนี้เราสามารถเก็บนานได้โดยการแช่แข็งเป็นการรักษาคุณค่าทางอาหารที่ดีที่สุดนะครับ ซื้อผักสดมาล้างแช่เบกกิ้งโซดาอย่างที่สสส.แนะนำเพื่อล้างยาฆ่าแมลงออกไป แช่แข็งเก็บไว้ได้กินนานครับ อย่างที่ 9 เห็ดต่างๆ เห็ดชนิดต่างๆท่านผู้ชมจะเก็บได้เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องต้มให้เรียบร้อยซะก่อนฆ่าเชื้อโดยการต้มแบคทีเรียจะได้ตายนะครับ สะเด็ดน้ำแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้ได้อีก ใส่ถุงเล็กๆ แช่เอาเป็นซิปล็อกต่างๆ แล้วก็สามารถเอาออกมาทีละถุงทีละถุง เก็บรับประทานได้นานเลยครับ เห็ดสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกัน IgA ได้ในงานวิจัย ช่วยให้เราภูมิคุ้มกันดี โดยเฉพาะภูมิคุ้มกันทางเดินหายใจ ส่วนบนเนื้อเยื่อของเราต้องการป้องกันเลยนะครับ จะซื้อของเข้าบ้านทั้งทีก็ต้องดูของที่มีประโยชน์ มีโทษน้อย มีสรรพคุณในการรักษาสุขภาพ จะได้เข้าคอนเซปต์ของเรานะ อาหารเป็นยา อาหารอย่างที่ 10 ผักตระกูลกระเทียม หอมใหญ่ หอมแดง ต้นหอมกระเทียม ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ เก็บได้นาน แต่ต้องไม่ใส่ถุงพลาสติกนะ ต้องผึ่งลมเอาไว้ มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อหวัดได้ดีมาก ต้านเชื้อเซลล์มะเร็งด้วยในงานวิจัย เพิ่มภูมิคุ้มกันเยี่ยมมากๆครับ พวกกระเทียมเนี่ย 11 สมุนไพรสด อย่าลืมนะครับ สมุนไพรที่โค้ชแบงค์แนะนำก็มีกระชาย ขิงข่า พริกไทย ใบกะเพรา ใบพลู ใบข่อย ใบหม่อน ใบขี้เหล็ก มะระขี้นก แล้วก็มะกรูด ในตู้เย็นเนี่ยเก็บในช่องแข็งเอาไว้ได้นานครับ เวลาจะใช้ก็หั่นใช้เท่าที่ต้องการ อาหารควรตุน 12 น้ำพริก แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ น้ำพริกจริงๆ แล้วถ้าเกิดคนไทยของเรามีข้าว แต่ต้องเป็นข้าวไม่ขัดสีนะ สักจานหนึ่งแล้วก็น้ำพริกเนี่ยเราก็อยู่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกนรก น้ำพริกสวรรค์ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกปลาย่าง สามารถเก็บได้นานครับ อย่าลืมพริกแกงต่างๆด้วยนะ อย่างเช่นพริกแกงใต้ เครื่องแกงเขียวหวาน คั่วกลิ้ง เครื่องแกงเหลือง พวกนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สังเกตว่าไม่ใส่สารกันบูดก็สามารถอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็สมุนไพรแห้งที่แนะนำอย่างอื่นอีกก็มีผงโกโก้ ออริกาโน โรสแมรี่ มีสรรพคุณยับยั้งการอักเสบของเซลล์ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ดีมาก 13 ชาและใบชาแห้ง เหมาะสำหรับผู้ป่วยมากๆเลยอันนี้นะสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียง รับประทานอะไรไม่ได้ก็อาเจียนอย่างเงี้ยชงชาให้เขาดื่มจิบทั้งวันนะครับแทนน้ำเปล่าจะดีมากๆเพราะว่าท่านผู้ชมก็จะได้สารพฤกษาของชาที่หาจากที่ไหนไม่ได้ต้องได้จากพวกพืชเท่านั้น ชาที่โค้ชแบงค์แนะนำให้ซื้อเก็บเอาไว้เลยก็คือ ชาเขียวมัทฉะชาอัญชันชาดอกชบาชากระเจี๊ยบชากุหลาบชาเก๊กฮวยชาตะไคร้ชาขิงเก็บไว้ที่แห้งไม่จำเป็นจะต้องแช่เย็นนะครับชาพวกนี้สามารถ ควบคุมและป้องกันการติดเชื้อหวัด confirm แล้วจากการวิจัยในคนญี่ปุ่นนะถ้าใครยังไม่ดูจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ14 เครื่องปรุงที่เอาไว้ทำอาหารนั่นแหละครับเกือบทุกอย่างสามารถเก็บไว้ได้นานเครื่องปรุงที่โค้ชแบงค์แนะนำเนี่ย ที่ไม่เสียสุขภาพมากแต่ยังไงก็ต้องใช้น้อยๆนะครับรสจัดไปเค็มไปไตก็ทำงานหนักนะที่โค้ชแบงค์แนะนำก็คือน้ำผึ้งแท้น้ำตาลมะพร้าวเกลือสีชมพูเกลือดำดอกเกลือน้ำส้มสายชูซอสศรีราชาซีอิ๊วขาวโทบาสโกผงปรุงรสต่างๆที่ไม่ใส่ผงชูรสนะครับอย่างเช่นฟ้าไทยเจอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีผงชูรสผงชูรสทานมากไม่ดีมันจะกระตุ้นทำให้เราอยากอาหารบ่อยกินเยอะแล้วก็น้ำหนักขึ้นนะครับแล้วก็เสบียงหมดเร็วด้วย15 โยเกิร์ตจากพืชขอบคุณน้องยาดานะครับคำนี้โค้ชแบงค์ชอบมากมันให้ positive connotation อารมณ์ที่เป็นบวกนะพวกนี้จะมีโปรไบโอติกเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราที่แนะนำก็จะมีกิมจิแหนมเห็ดผักเสี้ยงดองต้นหอมดองโยเกิร์ต soy curd coconut curd เทมเป๊ะนัตโตะเต้าหู้กระเทียมดองเกียมฉ่ายเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานอย่างโค้ชแบงค์เวลาทำกิมจิต้นหอมใช่ไหมก็สามารถเก็บไว้ได้ 3-4 เดือนเลยนะไว้ในตู้เย็นมันจะไม่ได้ไม่เสียมีแบคทีเรียอัศวินเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง confirm จากการวิจัยเรื่องโปรไบโอติกแต่ต้อง 1 นะครับไม่มีเนื้อสัตว์ 2 ไม่มีสารเคมีอันตราย 3 ไม่มีเครื่องปรุงรสจัดเกินไป 4 ไม่ใส่ภาชนะเป็นเหล็กหรือว่าพลาสติกนะครับควรจะมีไว้เลยเหมือนกับพวกคนเกาหลีครับกินกับอาหารอย่างอื่นทำให้อาหารรสชาติดีขึ้นไม่จำเจมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย 16 ก็คือน้ำหมักชีวภาพหรือว่า Apple Cider Coconut Cider มังคุด Cider สับปะรด Cider ก็ใช้ได้พวกนี้ไม่ใช่แค่เอาไว้รับประทานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเดียวแต่ยังจะเอาไว้ทำความสะอาดของรอบบ้านฆ่าเชื้อราเล็กๆได้ถ้าท่านผู้ชมซื้อสตรอเบอรี่มามัลเบอรี่มาลูกหม่อนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปจุ่มน้ำ Apple Cider หรือว่าพวกน้ำหมักชีวภาพพวกนี้สามารถเก็บได้อยู่ในตู้เย็นได้นานมากๆโดยที่ราไม่ขึ้นเจือจางน้ำหมักชีวภาพนิดหน่อยเอาไปทำความสะอาดคราบเชื้อราข้างๆตู้เย็นขอบตู้เย็นอะไรอย่างนี้ได้หลายอย่างเลยนะครับเอาไปเป็นปุ๋ยเจือจางผสมน้ำใส่ผักผลไม้ที่เราปลูกอยู่ให้มันงอกงามได้ดีมากสำหรับประโยชน์อื่นๆของน้ำหมักชีวภาพแนะนำให้ไปลอง search ดูนะ 17 อาหารกระป๋องที่คุณชอบทาน แต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับ ยี่ห้อที่มีคุณภาพไม่บูดไม่เบี้ยว ที่แนะนำเนี่ยเพราะว่าอาหารกระป๋องเก็บได้หลายปี ถึงจะไม่มีสารอาหารเหมือนกับอาหารสดใหม่ แต่ว่ามันก็สามารถประทังชีวิตของเราไว้ได้ ในยามที่เราไม่มีอะไรจะกิน ให้พลังงานได้นะครับ ดูยี่ห้อที่ดีมาตรฐานดีๆ 18 วุ้นเส้นแล้วก็พาสต้าถ้าหาแบบไม่ขัดสีได้จะดีมากที่สุด ที่รวมไว้ใน list 20 อย่างเพราะว่ามันเก็บได้นาน แล้วก็ให้พลังงานสูง ไม่กระตุ้นอินซูลินมากด้วย ใช้งานง่าย รสชาติอร่อย แล้วมีสารพิษน้อยกว่าพวกเส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นบะหมี่อะไรพวกนี้นะครับ พาสต้ากับวุ้นเส้นเนี่ย 19 น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นควรจะมีเอาไว้หน่อย เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่มีสรรพคุณสามารถใช้รอบตัวเลยนะครับ ไม่ใช่เอากินอย่างเดียวสามารถทาผม ทาผิวทาเล็บ ชโลมผิวหลังอาบน้ำทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้ง ถ้าจะทำกับข้าวโดยใช้น้ำมันก็แนะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ แล้วก็อย่าใช้เยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าโดนความร้อนสูงมันก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนรูปได้ ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนดียี่ห้อไหนดีน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะ 20 สุดท้ายแล้ว อาหารที่ควรเก็บไว้ก็คืออาหารเสริมดีๆ ที่เป็นเบสสมุนไพรธรรมชาตินะครับ ที่เหมาะกับอาการของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไร มันก็จะมีสมุนไพรที่เป็นอาหารเสริมเนี่ยอย่างเช่นโรคไขข้อก็ควรจะรับประทานขมิ้นชันโอเมก้า 3 เป็นเบาหวานก็ควรที่จะกินมะระขี้นกใช่ไหมครับ เป็นมะเร็งก็ควรที่จะกินขมิ้นชันพริกไทย เป็นส่วนหนึ่งของแพทย์แผนไทยที่สามารถช่วยรักษาโรคได้ดี พอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าอาหารเสริมอะไรที่ควรจะกิน ดีมีประสิทธิภาพก็สามารถถามมาข้างล่าง หรือใน Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าจะเกิดช่วงที่คับขันจริงๆ โค้ชแบงค์อยากจะให้ท่านผู้ชมบอกกับตัวเองว่า ร่างกายเราเก่งสามารถอยู่ได้ด้วยอาหารเพียงแค่มื้อเดียว มีหลายคนที่เชื่อแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการกินอาหารเพียงมื้อเดียวนะ ดูอย่างพระป่าฉันอาหารเพียงแค่หนึ่งมื้อก็อยู่ได้เป็นร้อยปีสำคัญที่ตรงนี้เลยอย่าเครียด อย่ากังวลว่าฉันกินอาหารแค่มื้อเดียวฉันจะอยู่ได้ไหม จริงๆ กินแค่มื้อเดียวก็สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับ ให้บอกกับตัวเองว่าร่างกายเราปรับตัวได้ ร่างกายเราเก่งนะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไร เอเลี่ยนบุกโลก น้ำท่วม solar flare หรือว่า pandemic ท่านผู้ชมก็ควรที่จะมีอาหาร 20 อย่างนี้ ไว้ในตู้กับข้าวของคุณ ถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจซื้ออะไรมาแล้วไม่รู้จะเก็บยังไงทำยังไงให้มันเก็บได้นานที่สุด ถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ที่โค้ชแบงค์เห็นเร็วที่สุดสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงโควิด -19 ทำอะไรคุณไม่ได้ มะเร็งทำอะไรคุณไม่ได้ เบาหวานไปไกลๆ แล้วก็หุ่นรูปร่างดี สวยเช้งตลอดกาล สวัสดีครับ